ครับกราบสวัสดีพ่อแม่น้องสู่ทุกคนนะครับ มื้อนี้ก็มาอัปเดตนะครับ มะนาวแป้นพิจิตรหนึ่งนะครับ ที่ผมเคยตัดแต่งกิ่งนะครับ พี่น้อง นะครับ ตอนนี้ก็เข้าเดือนที่สองนะพี่น้อง สังเกตว่าก็เริ่มนะครับ แตกกิ่งเป็นกิ่งกระโดงนะครับ อีกประมาณเดือนหนึ่งก็สามารถที่ตอนเริ่มตอนกิ่งได้แล้วนะครับ นี่ครับ แตกกิ่งเป็นกิ่งกระโดงนะครับ กำลังเป็นกระโดงที่สวยงามนะพี่น้องนี่ครับ กะกะว่า ประมาณกลางเดือนนี้ที่ตอนกิ่งแล้วนะครับ ตอนกิ่งจำหน่ายแล้วพี่น้องนี่ครับ ก็ <coughs> เป็นชุดเดียวกับที่ผมลงตอนที่ผมตัดแต่งกิ่งนะครับ นี่ครับ เริ่มแตกยอด อันนี้ล่ม ฝน หมู่บ้านนะครับ ว่านมาก่อนเฮ็ดให้งา งาหักกิ่งหักนะพี่น้อง นี่ครับ ก็ไผที่ สั่ง นะครับกิ่งพันธุ์ไว้ก็ อดใจรอจักหน่อยนะครับผมนะครับนี่ครับ ตอนนี้ก็เริ่ม นะครับ บำรุงกิ่งอย่าง เต็มที่นะครับ นี่ครับ เพื่อให้ได้กิ่งกระโดงที่สวยงามนะพี่น้อง นะครับอดใจรอจักหน่อยนะครับ ใบ มันว่าวเลยครับ อันนี้ก็ ล่มตีหักพี่น้องเอ้ยนี่ครับตีหักก็ต้อง กลางมันครับบ่เป็นหยัง เป็นกิ่งที่สวยอยู่ที่หักกันเลย ครับ การทำสาวนะครับ ที่ผมเคยบอกไปในหลายๆคลิปว่าการทำสาวที่ได้เฮาได้มีมะนาวต้นไม้นะครับ อันนี้ก็เปรียบเสมือนว่านะครับ เฮาได้มะนาวต้นไม้แล้วพี่น้อง นะครับ ได้มะนาวต้นไม้ พอแต่เฮามาทำสาวแบบนี้นะครับต้นมะนาวเฮามันสิแก่นะครับแก่ตายเลยพี่น้อง แต่ถ้าเฮ็ดแบบนี้นะครับถึงต้นเฮาสิปลูกมาหลายปีนะพี่น้อง นะครับ แต่ พอแต่เฮาทำสาวเรียบร้อยก็ กลายเป็นมะนาวที่แตกกิ่งก้านออกมาอย่างสวยงามนะครับนี่ครับเป็นใบเพลาดอย่างสวยงาม นะครับ บำรุงให้น้ำให้ปุ๋ยนะครับ จะได้กิ่งกระโดงนะครับ เป็นกิ่งพันธุ์ ที่ดีต่อไปนะครับ สำหรับท่านที่จองกิ่งไว้ก็อดใจรอจักหน่อยนะครับ ทางสวนก็จะพยายามตอนนะครับตอนกิ่งเพื่อ จำหน่ายให้ทุกท่านให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ นี่ครับมึงยอดก็แตกออกมา ครับอันนี้คือลักษณะของกิ่ง กระโดงนะครับ มันจะขึ้นไปกิ่งเดียวแบบนี้นะครับ กิ่งพันธุ์นี่ปกติการตอนก็ที่ตอนกิ่งกระโดงนะครับ แล้วก็บางที่ก็ตอนเป็นกิ่ง สามงามสองงามแน่นะครับก็แล้วแต่ นะครับ แต่ว่าชุดนี้เนี่ย ไผ่สร้างชุดนี้ที่ได้กิ่งกระโดงนะครับกิ่งกระโดงทั้งหมดเลยนะครับ ไผ่สร้างชุดนี้ <coughs> ครับ อัปเดตให้เบิ่งนะครับ ตอนผมตัดแต่งกิ่งใหม่ๆ บางท่านก็ว่าโอ้ตัดแบบนี้มันสิ บ่ตายดีนะครับนี่แหละครับ ผลงานนะครับ บ่ตายพี่น้อง แห้งบ่ตัดล่ะครับมันแห้งมันแห้งสิตายนะครับ แต่ถ้าเราตัดแบบนี้คือซ้ำเราได้มะนาวต้นไม้นะพี่น้องนี่ครับ หมู่บ้านล่มพายุ ล่มฝนนะครับกันโชคนะครับ เฮ็ดให้ กิ่งที่สวยหักหลายกิ่งพี่น้องนี่ครับ แต่ก็บ่เป็นหยังนะครับเพราะว่าเรา ยังมีทั้งต้นอีก นับ สิบสิบกิ่งนะครับ ซึ่งเป็นกิ่งที่สามารถ ตอนเป็นกิ่งพันธุ์ได้ ทั้งเบิดนะครับผม นี่ครับ ก็ในก็ฝากกดติดตามนะครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับไลโชคเจริญตนะ นะครับจะได้เฮ็ดคลิป นำเสนอพี่น้องนะครับ เกี่ยวกับการเกษตรแบบนี้นะครับต่อๆไปนะครับผม ก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับที่เคยที่ซอยเชียร์นะครับผม โอ้หักหลายอยู่ครับกิ่งก็เลยเสียดายอยู่ เฮ็ดจังได๋บ่ได้แล้วครับธรรมชาติ ครับ นี่ครับแต่เป็นกิ่งกระโดง สวยงามเลยพี่น้องเลย ใครอยากได้ไปปลูกอะจองได้เลยนะครับ กลางเดือนนี้ที่เริ่มตอนแล้วครับเนี่ยกลางเดือนนี้เริ่มตอนแล้วครับ กระโดง แดดตอนเช้าๆนะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ <coughs> นี่ครับลักษณะของกิ่งนะครับตอนไหนเบิดเลยพี่น้องนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นนอนชั้นไปกินเล็กน้อยเพราะว่า ช่วงนี้ก็ไม่ได้พ่นสารยัง คือผมเคยบอกนะครับว่า หลังจากตัดแต่งกิ่งแล้วดูแลหยอดอ่อนให้ได้นะครับ พอตาหยอดอ่อน เขาดูแลได้แล้ว จากนั้นเขาก็ปล่อยเลยนะครับ แม่งเมืองไปกินจักหน่อยก็ไม่ยังครับสามัน นะครับเพราะนั้นกิ่งพันธุ์จากสวนนะครับ บางท่านที่ซื้อไปอาจจะ ได้กิ่งบ่ใบบ่สวยงามก็ต้องขออภัยนะครับ แต่ว่าเราก็เน้นว่าให้ใส่สารพิษ สารเคมีให้น้อยที่สุดนะครับผม นะครับ อันนี้ก็ใส่ สารเคมีตอนแค่ตอน แค่ตอนที่ว่าแตกยอดใหม่ๆเท่านั้นนะพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็เซาใส่แล้วครับ เพราะว่ากิ่งมันมันเดินได้แล้วนะครับ ก็ปล่อยเลยนะครับผม นี่ครับเราก็แค่บำรุงปุ๋ยนะพี่น้องนะครับ ให้กิ่งมันยืดกิ่งมันยาวเราที่ได้ตอนกิ่ง นะครับ ตามออเดอร์นะครับผม โอ้กิ่งนี่เสียดายพี่น้องนะครับ หักไปสามสี่กิ่งก็ถือว่ารายได้นะครับ ได้ศูนย์ไปจักหน่อยนะครับผม ทีนี้ก็ขอบคุณหลายๆที่ติดตามนะครับ อัปเดตให้เบิ่งพี่น้อง เพราะบางท่านก็เห็นตอนผมตัดแต่งกิ่ง แล้วก็ถามผมว่ามันบ่ตายที่ตัดขนาดนี้นะครับ ก็จังที่เห็นเนี่ยครับ บ่ตายครับ <coughs> การเฮ็ดเกษตรนะครับ บ่ต้องไป ทฤษฎีตามทฤษฎีให้เป๊ะๆนะครับ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการลงมือทำแล้วก็ ประสบการณ์ล้วนๆนะพี่น้อง นะครับ ประสบการณ์ล้วนๆนะครับ ประสบการณ์ที่บอกเราเองว่า เราเฮ็ดอิหยังช่วงไหนนะครับ เราบ่จำเป็นต้องไปตามหนังสือตามตำรานะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือกันนะครับ การปลูกมะนาวคือกันนะครับ ประสบการณ์เท่านั้นนะครับ ที่ที่บอกว่าแต่ละช่วงนะครับเราควรเฮ็ดอิหยังให้กับ มะนาวที่เราปลูกพี่น้อง นี่ครับ ก็ขอบคุณหลายๆติดตามนะครับผม กราบสวัสดี สุขุสุขคนครับ จังได้มี ข้อสงสัยนะครับ อิหยังก็สามารถสอบถาม เข้ามาได้นะครับ ขอบคุณหลายๆติดตามครับ สวัสดีครับ